อ่าสวัสดีครับอ่ามาดูทุเรียนยามเย็นนะครับเพื่อนๆอ่านี่ก็เป็นหนามดำนะครับ เพิ่งฉีดยาไปเมื่อเช้านี่เอง อ่า นี่ครับ ก็คือช่วงนี้ก็อันตรายอยู่ แต่เพิ่งฉีดยาไปก็โอเคนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มาดึงหญ้า ปกปกคลุมโคลนมันมั่งอะไรอะไรเออ นี่ครับไอ้สีแดงๆนี่ก็คือ สานฝันปรับปรุงดินนะครับ อ่า ใส่ไป เราก็ มาดึงหญ้าใส่โคนทุเรียนมั่งอะไรมั่งครับช่วงเย็นๆ ตอนนี้ <coughs> มันก็ ยังไม่มีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มลงตัวแล้วทั้งปุ๋ยทั้ง ยาทั้งอะไรครับนี่ก็สลับตัวยาไปเลยครับเมื่อก่อนใช้ กลุ่มสิบเก้าที่เปลี่ยนมาใช้ กลุ่มที่สามครับ ถือว่ามันก็ต้อง ให้มันต่างๆกัน ครับแต่เพื่อนๆที่ปลูกไว้นะครับที่ปลูกไว้ ต้นสองต้นสามต้นก็ลองลองดูว่า จะปลูกหมอนทองกบหมูซันคิง โอฉีหรือหนามดำอ่าเป็นพวงมณีอะไรที่แบบ มันเข้ากับสภาพอากาศเนาะต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัด ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางอ่า ก็ลองปลูกดูครับเพื่อนๆอ่า แล้วก็มีตัวยาอยู่สามตัวนะครับสลับกันใช้ยาผงยาน้ำ อ่าแต่ฮอร์โมนก็ มันก็เหมือนเหมือนกันทั่วๆไป ก็ลองลองดูนะครับเพื่อนๆนี่มันเป็น หนามดำนะครับหนามดำอ่า แต่ผมดูแล้วสวนผมนี่รู้สึกว่า ต้องหนามดำเท่านั้นอ่ะอ่าถึงจะ มันถึงจะ มันน่าจะเข้าอ่ะเออมันน่าจะเข้ากับ อากาศเข้าดินเข้าอะไรพวกนี้ไง ผมลองลองมาแล้วอ่า อย่างนู้นก็เป็นหนามดำนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอ่า นี่ก็เป็นใบดาบใบอะไรไปอ่ามัน อ่าก็เริ่มมันก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็มันฉีดยาหน่อยนะครับมันฉีดยาไล่ เพลี้ยไฟหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้มันก็เป็น ต้นผักขมนะครับต้นผักขมแล้วก็ <coughs> ดึงเลยครับ พอดึงแล้วเราก็ ดึงแล้วเราก็เอามาใส่ครับ <laughs> เอามาใส่ปกโคนต้นไว้ เออ ปีนี้เป็นเป็นเอลนิโยนะครับมันจะร้อน อ่านี่ก็ นี่ก็ใส่ สานฝันปรับปรุงดินไปนี่ครับเพื่อนๆ อ่านี่ นี่ครับอืม นี่ อ่า นี่ครับ นี่ก็เพิ่งฉีดยาไปเมื่อเช้าเองอ่า ก็มีอยู่หลายต้นอยู่นะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองลองปลูกดูอ่า สนใจอะไรก็ สนใจสานฝันปรับปรุงดินก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับอ่าตอนนี้ก็ยามเย็นนะเราก็ดูไป ดูพวกแมลงดูอะไรจ้าอะไรอ่านี่ นี่ โดยมากผมจะดูแต่เพลี้ยไฟ อืม โอ้โหไม่ได้เลย ถ้าฉีดจะฉีดวันนี้ฝนตก อีกสองวันต้องฉีดใหม่อ่ะอ่าห้าม อันตรายจริงๆเพลี้ยไฟลองดูแล้วโอ้โหแน่นอน ครับฝากกดตามติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อน